อ้าวขั้นตอนการ วันนี้น้าโอบอกก่อนนะครับ วันนี้น้าเอกเขาจะเล่น เหยื่อนวดนะครับ เหมือนเดิมแล้วก็ได้มีโอกาสมาลองหัวเชื้อสีแดงนะครับ จริงๆแล้วมันสีแดงนะครับเนี่ยตัวนี้สีส้มเนี่ยเดี๋ยวเทียบมัน ด้านซ้ายนี่คือสีส้มนะครับ ตัวนี้คือสีแดงนะครับ ถ้าดูในกล้องเนี่ยอาจจะสีแยกกันยากหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าดูตัวจริงเนี่ยคือแดงชัดเลยนะครับ วันนี้เป็นปลา ปลาบึกไซส์ใหญ่ สีแดงนี่นะโอทำไว้หาปลาบึกไซส์ใหญ่นะครับกลิ่นมันจะจี๊ดๆหน่อยอาจจะกินช้าแต่ว่าจะเรียกปลาใหญ่เข้านะครับ ขั้นตอนการนวดนะครับน้าเอกเขาสั่งขนมขนมปังไส้มาหนึ่งถัง นะครับ แล้วก็เขาใส่หัวเชื้อไปแล้วนะครับ ใส่ไป ถึงขวดไหมเอก
ไม่ถึง
ไม่ถึงขวดนะครับ ใส่ไปประมาณครึ่งขวดนะ
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งขวดกับน้ำประมาณนี้นะครับ แต่ว่าขั้นตอนนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ขั้นตอนนี้คือเราจะไล่ ให้เหยื่อนวดมันนิ่มก่อนนะครับ โดยการเอาถังมาแล้วก็เอาถุงใส่เนี่ยแล้วเท้าเหยียบลงไปเลยนะครับ นิ่มระดับไหนนิ่มระดับคล้ายๆโรตีอะครับแป้งโรตีที่เขายังไม่ได้ทอดนะครับ ที่อบังทำเป็นก้อนๆที่ขาวๆไว้ประมาณนั้นเลยนะครับ ให้มันปั้นตัวเบ็ดได้ให้อยู่อะครับ แล้วตอนนี้ มันมีสองเทคนิคนะครับ คือเราผสมหัวเชื้อเข้าไปเลย ผสมหัวเชื้อเข้าไปกับน้ำเลยแล้วก็ไล่ได้เลยนะครับ แต่ตรง ไอ้ขั้นตอนนี้คือมันจะเปลืองหัวเชื้อมากนะครับ เพราะว่าขนมปังมันจะอาจจะมีกลิ่นเปรี้ยว พอลามันไป เข้าในขนมขนมปังไส้เนี่ยทุกอนูเนี่ยคือเราเหยียบตั้งแต่แรกเนี่ยคือคืออาจจะต้องใช้หัวเชื้อเยอะ นะครับ อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือเราใช้น้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าๆเนี่ยแหละ น้ำบ่อเนี่ยแหละครับ ไล่หัวเชื้อให้นิ่ม นะครับ แล้วตอนนี้เอาหัวเชื้อเนี่ยนะครับ ไม่ต้องผสมน้ำเลยนะครับ ไม่ต้องผสมน้ำเลย พอมันใกล้เสร็จอ่ะเราเทลงไปแล้วเอามือขยำขยำให้มันติดอยู่ภายข้างนอกนะครับ ภายนอกของเหยื่อ ตัวนี้ก็จะได้กลิ่นที่แรง หรือไม่ถ้าง่ายๆมาก ง่ายมากเลยก็คือเอาเอาฟอกกี้อ่ะ ฉีดได้เลยก็ได้นะครับ แต่น้องโอก็ทำง่ายๆอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวลองดูว่าเวลาเสร็จแล้วมันจะเป็นหน้าตายังไง แต่วันนี้น้องโอจะใช้นี่ สูตรเดิมนะครับ ขนมปัง หนึ่งถัง นะครับ ขนมปังหนึ่งถังน้องโอจะเล่นขนมปังแล้วน้องโอจะไม่ตีไปขอบตลิ่งฝั่งนู้นนะครับน้องโอจะตีเท่ากับเหยื่อนวดเลยนะครับ ประมาณหน้าแพห้าเมตร ดูที่ปลามันจะเข้าไหมแล้วก็หัวเชื้อเอ้ย ขนมปังไส้นะครับ ประมาณครึ่งถังเนี่ยสั่งมาอย่างละถัง แต่ใช้เนี่ยหนึ่งเต็มๆไปเลยนะครับ ใช้เนี่ยครึ่งถังนะครับ แล้วก็หัวเชื้อสีเขียวนะครับ สีเขียวของน้องโอเนี่ยเดี๋ยวจะผสมลงไป ก็กะจะเล่นกระโห้ด้วยนะครับ แต่จริงๆแล้วหัวเชื้อสีเขียวเนี่ย มันก็ได้ปลาบึกด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่ากระโห้เนี่ยก็จะชอบกลิ่นนี้ด้วย คือควบคุมเลยนะครับ ทั้งปลาบึกทั้งกระโห้เลย แต่ถ้าใครไม่ได้เล่นกระโห้นะครับ เราก็เน้นสีส้มไป สีส้มไปก็จะเน้นแต่แต่ปลาบึกเลยปลากระโห้ก็ไม่ค่อยกินสีส้มนะครับ แต่สีแดงเนี่ยจะเป็นปลาใหญ่เฝ้าปลาใหญ่ อาจจะ ช้าหน่อยแต่ว่าสีแดงมันจะเรียกปลาใหญ่ได้ดีนะครับ เดี๋ยววันนี้น้าโอจะมาค่อยๆทำให้ดูเลยแบบทีละขั้นตอนเลยนะครับ ว่าตกยังไงหน้าสายหน้ายังไงนะครับ ทำทีละขั้นตอนเลยเดี๋ยวมาดูกันขั้นตอนต่อไปครับ